ขอให้โชคดีนะ บ๊ายบายขอโชคดี
เอาตรงไหนดีป๊าป๊า อะไรนะ
จะมาแล้วเร็วๆ
มันจะมาแล้วเหรอ มันเป็นเพื่อนรักเรามานานนี่นี่ไง เฮ้ย โอ้ย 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 มันมาอีกแล้วลูก โอ้ยโอ้ย
ทางนี้แหละ
เจอกันคลิปหน้านะ เอารักษาตัวเองให้รอดแล้วก็กลับมาเล่นกันต่อนะคลิปหน้าโอเค เฮ้ย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ภูทับเบิกกันอีกแล้วนะคะโอ้โหวันนี้นะอากาศเย็นมากเลยใช่ไหมน้องภพ
ใช่
แต่เมื่อเช้าก็มาดูเขากระโดดลง
แม่
อ๋อ
อ๋อ
วันก่อนนู้นใช่ไหมแต่วันนี้เขา
วันก่อนนู้นที่เรามาครับ
ก่อนนู้ที่เรามาดูเขากระโดดลง
ไม่มีโดด
เออเขาโดดร่ม
ใช่แต่วันนี้เขาไม่มีโดดร่มลูกเดี๋ยวเรานี่เราเอาแมคโครอะ
ใช่
มาเผายางตรงนี้ดีกว่า
ตรงนี้เลยนะ
เออคราวที่แล้วมันมีรถดำมาเผายางให้เราดูด้วยใช่ไหมเดี๋ยวเราจะเอารถแมคโครของเรามาเผายางตรงนี้
เออ
แล้วเขา
มั่ง ฮะ
แล้วแล้วแล้วก็แบบมันก็ขึ้นไม่ได้อ่ะ
มันก็ขึ้น
เออ
ขึ้นได้ลูกตอนแรกมันไม่ได้ไงอึดอัดอึดอัดอยู่หลายรอบ
แล้วก็แบบมันติด
เออ
เลยแล้วทีนี้มันก็ขึ้นได้แล้วมันก็เผายางเลยเราก็จะมาเผายางตรงนี้มั่งไปไปเล่น
ไม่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 
แม็ก ฮะ อะไร หมอก
หมอก
โอ้หมอกค่ะทุกคน
หมอกกำลังไหล
หมอกไหลเลยสวยมากตกใจหมดเลยเรียกว่าพับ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 
เออ เรียกว่าปะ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 
พับพับ
ผี
ผี โอเคเดี๋ยวเราเอาเนี่ยรถมาไถดีกว่า
โอเคได้ได้อ่ะ
มันจะมืดจะมืดแล้วเดี๋ยวแดดจะหมดกันพอดี
เดี๋ยวป๊าป๊าเอารถไถกัน
หนาจับหนาจับหนา
อ่ะมา
นี่คือรถแมคโครของน้องภพนะครับมาเอารถอะไรมาเผากันอีก นี่ครับรถ
เขายังเขายัง
รถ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 ปูน
อืม
แล้วก็รถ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  รถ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  รถดำ รถดำดำอ้าวเดี๋ยวนะตั้งกล้องหาที่พิงอ้าวพร้อมหรือยังรถสามคันไหลกันไปพร้อมกันเลยนะดูซิว่าคันไหนอ่ะจะไปถึงก่อน
พี่ต้น
รถรถแมคโครรถปูนผิดด้าน รถปูนผิดด้าน
พ่อยัง
เอาแล้วนะ พร้อมหรือยังรถทั้งสามอันนี้รถแมคโครอันนี้รถปูนและนุ่นรถดำนะครับทุกคน
ทำไมไม่หลบได้เดี๋ยวรถจะไปเลยนะ
พร้อมยังชนกัน
ข้ามเร็ว
พร้อมแล้วเอามาได้เลยไปเลย เอาแมคโคร แมคโครกลับด้าน หุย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  หุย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  หุยโอ้ หุยโอ้ย โอ้ย
เอา เอ้า โอ้ย โอ้ย
ผิดเลนผิดเลน แมคโครผิดเลน <laughs> ไปคนละทิศละทางเลยอะครับปรากฏว่ารถที่แรงอะที่สุดอะคือนี่คือนี่ รถดำคันนี้
ใช่
แรงมากวิ่งแบบโหไม่คิดชีวิตเลยนะ
ใช้อันนี้อยากครบคน
พร้อมแล้วนะคะ พร้อมแล้วทุกคน
พร้อมแล้วก็ไม่ได้
ไปได้เลย สามสองหนึ่งเริ่มได้
ไป
เริ่มได้ เอ้ย โอ้ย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  โอ้ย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 โอ้โห โอ้ยรถดำแบบแรงมากโหอันนี้รถปูนโอ้ส่วนแมคโครนี่แวะกลางทางเฮ้ยสรุปรถดำชนะทั้งสองตาเลยอ่ะ
ต้องเอาคันนี้
โอ้อีกตาหนึ่งอีกตาหนึ่งมันนะครับมัน ไหลลงเขาเนี่ยมันมากเขาภูทับเบิกด้วย
เขายัง
โหวิวข้างหลังเรานี่สุดยอดไปเลยนะคะเพื่อนๆโอ้โห
น่าจะได้นะ
อ่ะโอเค
อ้าวอุ้ย
อ่ะโอเค อ้าวกล้องคว่ำเดี๋ยวแป๊บนึงโอ้โหนู่นกล้องคว่ำ ลมพัดกล้องคว่ำไปแล้วครับ โอ้ย ลมแรงลมแรง
พาไปยัง
พร้อมแล้วครับ
อันนี้ไปไม่ได้
ไปเลย โอ้ย โอ้ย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  โอ้ยไปเลย โอ้ย โอ้ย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  โอ้ย เสื้อโอ้โหโอ้ยน้องพบน้องภพก็จะสไลด์ด้วยโอ้โหนู่นนะครับ
อันนี้โคตรตลกมาก
อันนู้นรถดำโคตรตลกมากเลย
อันนี้โคตรตลก
เกือบจะชนไอ้นี่
ไอ้นี่เกือบไม่เท่าไหร่ไอ้ตัวนี้เกือบไม่อยู่
ไอ้ตัวนี้เกือบเกือบหยุดไม่ได้โอ้โห
เอาแล้วมาเผายางเลย
เผายางเห็นไหมเมื่อกี้เผายางกันสนั่นหวั่นไหวไปหมดอีออดอีออดอีออดเลย
ไอ้คนดินไอ้คนดินดีกว่า
อีกรอบนึงใช่ไหมครับ
ได้ได้
เฮ้ยนี่มันคู่แข่งไม่สูสีเนี่ยนี่มันคนละรุ่นคนละรุ่น
ป้าคนนี้
อ้าว นี่
อันนี้รุ่นเล็กอันนี้รุ่นใหญ่อ่ะดูซิว่าระหว่างรุ่นเล็กกับรุ่นใหญ่อ๋ออันนี้ใหญ่กว่ามันจะลงเร็วกว่าไหม
สาม
คนนี้ได้
สอง
โอ้ไปเลย โอ้โหจริงๆด้วยโอ้โหโอ้โห ในที่สุด โอ้ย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 สปิริตสูงสปิริตสูงมากโอ้โหโอ้โห ต่อต่อให้ตะแคงมันก็ยังไปอ่ะสู้ชีวิตสุดๆอ่ะโอ้โห มันแมคโครจอมโหดนี่นะ
อันนี้เก็บไปก่อน
เฮ้ยไปเร็วเอาไปด้วยเดี๋ยวหนีกันหนีกัน
นี่เข้าไป
หนีกันนี่นี่นี่เราหนีไปทางนู้นหลบไปทางข้างหลังหาหัวสิงค่อยๆนะลูก
ไอ้นั้น
ค่อยๆนะลูก เฮ้ย
โซ่แล้ว
เฮ้ย เฮ้ย แม่ว่าแม่ว่านี่ตรงเนี้ยมันเป็นทางทางหญ้าแล้วแมคโครจอมโหดมันไม่ตามมาแล้วล่ะลูกโอ้ แมคโครคันใหญ่มากเลย มันจะวิ่งแบบไม่หยุดเลยมันชนแหลกเลยเนี่ยคือแมคโครจอมโหดครับ อืม ไหนดูสิว่ามันจังจะมีอยู่เปล่านี่เราเก็บมาครบไหมเมื่อกี้ ไม่งั้นมันบี้เราหมดแน่เลย เฮ้ย
จริงๆใครตด
ตด
เมื่อกี้ใครตด
เฮ้ยได้ยินเสียงอะ เสียง เสียงเสียงเหมือนแมคโครมาอีกแล้วลูก
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
ทางนี้ทางนี้ตันแล้วนะทุกคน
ฮะ เดี๋ยวอ่ะตรงนี้ทางตัน
เอ้าเฮ้ย
เฮ้ยถ้าไปอีกทีก็ตกหน้าผาไปแล้วใช่ไหมเนี่ย
ใช่ เฮ้ย
เฮ้ย
หรือว่า
เดี๋ยว
แล้วจะหนียังไง
เอายังไงดีเสียงแมคโครมันมาอีกแล้วลูก
เฮ้ย
ฮะโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยตกตกเร็วเร็วเร็วเฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ไปขึ้นทางนี้นี่แหละ
เฮ้ย
เฮ้ยงั้นเฮ้ย
ทุกคนทุกคน
มีทางตันแล้ว
มันตันแล้วขึ้นไม่ได้หรอก
เฮ้ยทำไงมันเอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ทุกคนมันตันแล้วนะเราไปไหนไม่ได้แล้วเฮ้ยแม่มีแม่มีไอ้ตัวนี้ มันเป็นเพื่อนรักเรามานานแล้ว มีทุกคลิปเลยอ่ะ มันเป็นเพื่อนรักเรามานานนี่นี่ไงน้องพบ
แกแก
ใช่เราต้องใช้แม็กตุ๊กตัวนี้แหละตุ๊กแกเนี่ยไปล่อไอ้เจ้าแมคโครจอมโหดมาไปทางอื่นเราจะได้หนีกลับขึ้นไปได้ไง พอตรงนี้มันตันแล้วนะทุกคนเนี่ยมันงั้นตกตาผาไปได้เลยอะไรนะ
มันจะมาแล้วเร็วๆเร็ว
มันจะมาแล้วเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องพบเดี๋ยวป้าไปล่อมันเอง
ฮะเออใช่
เอาล่อมันเองน้องพบอยู่กับพี่ธัญญาตรงนี้นะ
อ๋อ เหรอ
โอเค เออ
น้องพบอยู่กับพี่ธัญญาตรงนี้เหรอ
ใช่ใช่ธัญญาไปอยู่
อ๋อโอเคโอเค
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ธัญญาดูน้องดีๆนะ
อ๋อเออ
ไปเร็วแม่
ระวังตัวด้วยนะเดี๋ยวโดนมันเหยียบ
ไปเร็ว ไปด้วยกัน
เอาเหรอ <laughs> ไม่ไปไม่ได้ไงกลัวอ๋อโอเคงั้นพี่ธัญญาอยู่กับน้องตรงนี้นะไป
ไปด้วยกันเพื่อที่ว่าพอเราโยนตุ๊กแกไปแล้วเราจะได้รู้ว่ามันตกตรงไหนเราจะได้ไปเก็บทีหลัง
อ๋ออ่ะอ่ะ
ขอให้โชคดี
ขอให้โชคดีนะ บ๊ายบายขอโชคดี
เอาตรงไหนดีป๊าป๊า เมื่อกี้เมื่อกี้แมคโครมันวิ่งไปทางนู้นเฮ้ยเดี๋ยวมันจะต้องมาอีก
เออ
เอาตรงไหนดี
เนี่ย
เอารอตรงนี้แหละ
โยนไปล่างเลยไหม
รอ
เออแล้วมันไปทางนู้นไง
โอ้ โอ้
เอาไหม
เอางั้นเลยเหรอ
มาดูนี่มาดูนี่
เอาเอาเอาสิเอาสิ
โอ้ย
เออใช่แมคโครมันจะได้ร่วงลงไปเลยไง
ใช่
เอออ่ะ
เนี่ย ถ้าเกิดไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกัน
เออเจอกันคลิปหน้านะ
เจอคลิปหน้านะ
เอารักษาตัวเองให้รอดแล้วก็กลับมาเล่นกันต่อนะคลิปหน้าโอเค โอ้โห
หงายท้องอยู่ตรงนั้นนะทุกคน ไปเร็ว
ป้า มันไปไกลมากเลยแม่จะถ่าย โอ้โห ทุกคนมันมันมันหงายท้องโอ้เดี๋ยวนะ โอ้หงายท้องไกลมากเฮ้ย เจ้าแมคโครคงจะเห็นนะไปเถอะไปเถอะไปเถอะเร็ว นี่นี่เราแอบกันก่อนเร็วแอบดูผลงานของป๊าก่อนป๊าป๊าโยนไอ้เจ้าตุ๊กแกมันไป ข้างล่างนู้นเลยอ่ะ อุ้ย
เป็นไงคะ
เอางี้ ดูก่อนดูก่อนเราต้องแอบเราต้องแอบเราต้องแอบ ครับเดี๋ยวนะ แอบกันก่อน ดูซะ
ดูดิดูดิ
แอบกันก่อนลูก มันลงไปแล้วลูก มันตามไอ้ตุ๊กแกตัวเมื่อกี้ไป
เออ
ได้ผลนะ
เออ
เฮ้ยงั้นเดี๋ยวเรา
เฮ้ย เรารอดนะเดี๋ยว
เราต้องรีบ
เราต้องรีบวิ่งกลับขึ้นไปที่เดิม
ก่อนที่มันจะเห็นเราเพราะมันวิ่งไวนะ
ใช่อืมก่อนที่มันจะเห็นเราแล้วมันก็วิ่งตามมาอีก ไปไปกันดีกว่าอย่าลืมเอาพลพรรคแมคโครของเราไปด้วย น้องพ่อระวังนะลูกขี้โคลนขี้โคลนลื่น
ไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยทุกคน
ไปแล้ว
มันไปแล้ว
เจ้าตุ๊กแกมันหงายท้องอย่างนั้นว่ะ
เฮ้ยดูโอ้โห โอ้โหตุ๊กแก
โอ้ทุกคน
ตุ๊กแกสู้ชีวิตอยู่ข้างล่างอ่ะสงสารมันทำไงดีอ่ะ
สงสารมัน เดี๋ยวป๊าป๊าวิ่งไปเองรออยู่ตรงนี้แหละ
ป๊าป๊าจะวิ่งไปเก็บตุ๊กแกใช่ไหม
เออ รออยู่ตรงนี้รอดู
เอารอรอรอดูป๊าป๊าอยู่ตรงนี้
แล้ว แล้วแล้วแล้วแมคโคร
ฮะ
แล้วแล้ว
แมคโครมันหายไปแล้วไงลูกมันวิ่งตามตุ๊กแกลงไปไงเมื่อกี้หนูเห็นไหมล่ะมันไปทางนี้แล้วมันก็หายไปเลยมันเป็นแมคโคร พะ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  พะพะ
ไอ้ข้าไอ้ข้า
แมคแมคโครหอยทาก โอ้ป๊าป๊าอยู่ข้างล่างแล้วเนา พ่อเห็นเปล่า โอ้ ป๊าป๊าลงไปตามเก็บเพื่อนมาโอ้ขอบคุณนะที่ช่วยที่ช่วยล่อเจ้าแมคโครผีลงไปข้างล่าง ฮะ
ฮะ
มาดักป๊าป๊าอยู่ข้างหน้าเหรอ
อ้าว
ไหน โอ้ไม่เห็นเนาะต้นไม้มันบังถ่ายไม่ได้อะดิ ไปเร็วมาเร็วมาเร็ว เอามาขึ้นทางนี้ได้ด้วยเหรอ
ขึ้น
เฮ้ยขึ้นทางนี้ได้ด้วยเหรอ
ขึ้น
เฮ้ย ป๊าป๊ามันมาแล้วทางนู้นนะมันมาแล้วทางนู้นเฮ้ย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  เฮ้ย แมคโครโหดมาก
ไปที่พักแล้วไป
ไปไปที่พักเร็วเร็วมาเร็ว
ไปเลย
เฮ้ยระวังเลือดระวังเลือด น้องภพระวัง โอ้ยโอ้ยในที่สุด เราก็รอดจากแมคโครจอมโหดไปจนได้ เฮ้ย อ่า อ่าไหน
วิ่งนี่แหละจะตาย
คุณ จะได้ผอมๆเออเหนื่อยเลยโอ้โห น้องภพตรงนี้มันเหมือนจะเป็นสไลเดอร์ได้นะแต่เราสไลด์ไม่ได้หรอกเพราะเดี๋ยวตูดเราจะพัง
ตูดน่าจะทันหรอก
ตูดถลอกหมดเลยล่ะ โอเคหนึ่งสองสามสี่ห้าโอเคเพื่อนเราห้าตัวมาครบหมดละ <laughs> เดี๋ยวตอนนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆไปดูกันบนวิวสามร้อยหกสิบองศาปะ พักกินน้ำหน่อยพักกินน้ำหูหนีแมคโครซะเหนื่อยเลย เออหนีไอตัวจอมโหดเมื่อกี้เนี่ย
ปะปงลงมาปะปงลงปะปงลงปงลง
ปะปงลงปะปะปงลง
ปะปงลงปะปงลงปะปงลงมาปะปงลงปะปงลง
หลบลิขสิทธิ์ได้ลูกร้องอย่างเงี้ย <laughs> ไม่โดนหรอก <laughs> เพราะว่ามันไม่ตรงคีย์เลยลูกอ่ะ
ปะปงลงมาปะปงลงปะปงลงปะปงลงมาปะปงลง
โอ้โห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 น้องภพจะเผายางเองแล้วนะครับตอนนี้นะครับ
ยังไม่หมด ไม่หมด
พร้อมยัง
โอ้ โอ้โห
โอ้โห โอ้โห โอ้ ขาแข็งขาแข็งโอ้ โอ้ แม่ขาแข็งไปก่อนแล้วลูก พาเพื่อนไปดูที่จุดสามร้อยหกสิบองศานะ ชมวิว ปรากฏว่าร้อน
ไปไหนอ่ะ
เสื้อกันหนาวที่ใส่มา ไม่มีความหมายเลยค่ะร้อนมาก เริ่มมืดแล้วนะทุกคน อะไรคะ เสียงอะไรก็แก๊กก็แก๊กคืออะไร คะมะ
ก็แมลงนะคะ
นี่เหรอ เขียดกบ
เหรอ
เออ
เฮ้ย
นี่ยังไม่เห็นที่กบเลย
โอ้ย
นี่คือกบ
เออเสียงดังก็แก๊กก็แก๊ก
นี่ยังไม่
เนี่ย นี่
เสียงแมลงกบเขียด
เห็นเลย
ฟังเสียงดิ
ได้ยินไหม ก็แก๊กก็แก๊ก
อาจจะแมลงก็ได้นะ
จริง
อืม
ตอนแรกเสียงนึกว่ากระดิ่งระฆังอะไรอย่างเงี้ย เออเสียงเหมือนกระดิ่งอะไรอย่างนี้เลย
นี่ทุกคน เห็นไหม
โอ้นี่คือ
หนูจะ
จุดชมวิว
จะหาทางกลับบ้าน
สามร้อยหกสิบองศานะคะ
หาทางกลับไม่เจอ
เสียงเหมือนเขามีกระดิ่งรอบจริงนะ แต่ไม่ใช่นะ มันเป็นกริ๊งกริ๊งเหมือนเป็นเสียงแมงตัวอะไรก็ไม่รู้ ได้ยินเสียงอะไรลูก
เมื่อกี้มีคนร้องกรี๊ดเหมือนมีคน ตกตกเขา
เฮ้ย
จริงเหรอ
ไม่ใช่มั้ง
วันนี้ได้ยินเสียงคนกรี๊ดช่วยด้วยอ่ะ
เหรอ
สงสัยคนจะตกเขาอ่ะ
โอ้โห
มีคนตกเขาหรือเปล่านะ
เหรอ เฮ้ย หรือว่าจะเป็น
แมคโครผีเมื่อกี้ที่ตอบ
ว้าว
คนตกเขา
เฮ้ย
ได้เลย
โหดโหดไปไหมอ่ะ
โหดเกินปุยมุ้ย
เดินปุยมุ้ยนู่นน่ะนู่นน่ะเฮ้ยไอ้ที่พักกันเก่าที่เราเคยมามาพักอยู่ตรงนู้น
อยู่ใกล้กับเต็นท์อันนั้น
เฮ้ยไอ้ยอดนู้นมันก็มีอีกยอดนะสูงนะ
สูงกว่า
แต่ว่าเหมือนมันไม่มีที่พักมันไปขึ้นไม่ได้ไม่มีทางอะไรอย่างเงี้ย นู่นตรงนู้นสูงมากเลยเต็นท์บ้าน มันกระดิ่งกระดิ่งอ่ะ
เสียงกระปาด
เกียแต่ปาด
ว่าเสียงกระดิ่ง ว่าเสียงขี่เอ้ย
ขี่
เสียงเขียดตะปาด
ถูกแล้ว
ถูกแล้ว
อ่า